สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนปี 2567 นี้ค่ะ มาดูกันเลยพลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะ เมถุน Nine of Cups นะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่แบบ เด็กกว่าคุณได้นะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไร พลังงานของคุณนะ เป็น ความรู้สึกที่ เราอะรักคนคนนี้แหละนะคะ แต่ความสัมพันธ์มันยังไม่คืบหน้าเนาะ มันเท่าเดิมนะคะ ยังไม่ไปไหน คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนไกล คนที่เจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้นะคะ เหมือนเป็นคนที่แบบ ถูกชะตาต้องใจนะคะ เป็นรักแรกพบได้นะคะ สำหรับคนคนนี้ เจอกันผ่านงานผ่านการเดินทางได้นะ พลังงานขึ้นไพ่แปดดาบ คืออะไรคะ โอ้ จบกันไปแล้วหรือเปล่า หรือว่าคุณเจอกับคนที่เขามีอดีต มีกำแพงนะคะ มีความเจ็บปวดในอดีตอะไรอย่างเงี้ย พลังงานของคุณอาจจะเพิ่งจบกับความสัมพันธ์ มาก็ได้นะคะ พลังงาน10ดาบเนี่ยนะ แล้วก็ยังติดอยู่กับคนคนนี้อยู่นะ มาดูความรักของคุณหน่อยเป็นยังไงคะ 1ดาบ 3ถ้วย ไนท์ถือเหรียญนะคะ 1ไม้ เป็น ความรู้สึกที่เหมือนเราพยายามนะคะ เราพยายามแล้วเราก็แบบอยู่ในจุดเดิมอะความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้านะคะ อย่างที่บอกไปว่าเหมือนเราให้โอกาสความรักครั้งนี้มาหลายๆครั้งแล้วนะคะ แต่ก็ยังเป็นในลักษณะของคนคุยเนาะ ไม่ชัดเจนนะคะ รอแล้วรอเล่านะคะ ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า เหมือนเราได้เรียนรู้จากคนคนนี้จากความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เขา มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ ช้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้นะ มาดูกันซิว่าเขารู้สึกอย่างไรกับชาวเมถุนนะคะ 10ไม้ Justice เอ้า ทำไมไพ่เขาขึ้นมาเหมือนแบบ อยากจะชัดเจนกับคุณนะ นกรู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณ ถ้าคุณจบกันไปแล้วว่าเขาอยากกลับมาง้อคุณ กลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะคะ หรือถ้าเกิดเขาแช่ความสัมพันธ์นะคะ ไม่พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ไม่ชัดเจนกับคุณสักทีอะ นกมองว่าคนคนนี้เขามีอดีตนะคะ อดีตของความเจ็บปวดอาจจะทำให้เขาอะ คิดมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ทั้งๆที่เขาก็ เขาก็รู้สึกรักคุณแล้วก็รู้สึกกับคุณมากๆ คนคนนี้เป็นชาวต่างชาติได้เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะเป็นหมอเป็นแพทย์นะคะทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลได้เป็นคนในเครื่องแบบนะคะคนในเครื่องแบบหรือว่าเป็นราชการได้นะคะ ทำงานเกี่ยวกับด้านการตรวจตรานะคะรักษาความยุติธรรมทำงานเกี่ยวกับบัญชีนะ ด้านกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยได้นะ เป็นไปได้ทั้งสองกรณีแหละก็คือมีอดีตนะคะคิดหนักในเรื่องของการที่จะเริ่มต้นใหม่กลัวที่จะเจ็บกลัวที่จะผิดหวังอีกนะคะ แต่ถ้ามีปัญหากันไปแล้วเขาอยากกลับมาอย่างที่นกบอกไปนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ6ถ้วยคิดถึง คิดถึงนะคะเราก็รู้สึกผูกพันกับคุณมากๆเป็นรักต่างวัยได้นะคะอยากกลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะ คนคนนี้ยังอยากที่จะแบบ ยังอยากที่จะเดินหน้าต่อลงทุนลงแรงในความรักครั้งนี้นะคะขึ้นไพ่2เหรียญขอขยายนะคะ คือจริงๆอ่ะเขาอ่ะ อยากพูดอยากคุยอยากติดต่อสื่อสารคุณมาเหมือนกันนะคะ แต่ติดที่ก็มีฟอร์มมีอีโก้ของเขาไปนะคะเป็นชาวต่างชาติได้นะคนคนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจนักลงทุนนะคะ ก็มองว่า พลังงานของเขาเนี่ยเขายังอยากที่จะเดินหน้าต่ออยากเข้าหาคุณอยากพูดอยากคุยกับคุณน่ะ เขาจะทำยังไงคะ เขาจะทำยังไงคะ อุ๊ยเขาคิดหนักมากเลยอะนอนไม่หลับเครียดนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะนะ แต่ใจเขาอยู่ที่คุณนะคะใจเขาอยู่ที่คุณคุณยังเป็นคนสำคัญเป็นคนที่เขารักนะคะจริงๆอย่างที่บอกอะการที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณอาจจะเกิดจากอดีตของเขานะคะหรือความกลัวความลังเลใดๆหรือเขาอาจจะชอบความอิสระ ยังแบบหวงแหนพื้นที่ของเขานะคะหวงแหนความโสดอยู่ก็ได้นะแต่จริงๆความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณน่ะเป็นความรู้สึกจริงๆนะคะเป็นความรู้สึกที่มันแบบ มากมายเหลือเกินนะคะล้นอกล้นใจเนาะพลังงานขึ้นมา เขาจะทำยังไงคะหนึ่งถ้วยน่าจะติดต่อสื่อสารมาแหละนะ ยังอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะเป็นนักเดินทางเป็นชาวต่างชาติทำงานเกี่ยวกับด้านภาษาได้นะคะ Tower The World ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ นกรู้สึกว่าเขาคิดไปต่างๆนานาณเวลานี้เขากลัวว่าคุณจะตัดขาดเขาจริงๆนะคะเหมือนเขาก็รู้นะว่าคุณเป็นคนยังไงคุณเป็นคนที่เด็ดขาดนะคะ ตัดก็คือตัดอะไรอย่างเงี้ยมีความชัดเจนในตัวเองสูงเนาะเขาก็เลยคิดมากมายเลยแหละว่าเอ๊ะจะทำยังไงนะคะเขาก็กลัวว่าคุณจะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามานะคะหรือคุณจะตัดเขาจริงๆอ่ะเขา จะติดต่อคุณมานะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารได้นะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้ค่ะ สิ่งที่เขาจะทำนะคะ เขาเสียใจ เขาเสียใจนะ แล้วก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น เนี่ยเขาเสียใจถ้าเกิดเขาเป็นฝ่ายกระทำคุณนะคะ เขาอยากขอโทษคุณนะ คิดถึงนะคะ ยังเสียดายความรักครั้งนี้เป็นอย่างมากเนาะ ขึ้นไพ่ The Empress นะคะ คุณยังเป็น คนที่กุมหัวใจของเขาเอาไว้ เป็นหนึ่งเดียวของเขา เป็นคนที่เขารักนะคะ เขาจะทำยังไงคะ The Sun เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่แหละ นกรู้สึกว่าคนคนนี้ เขาไม่สบายใจกับการที่คุณและเขาไม่ได้คุยกันนะ พลังงานไพ่ ไม่ได้คุยกันนะเงียบนิ่งนะคะ เขาอยากที่จะแบบ กลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะ คนคนนี้ตัดคุณไม่ได้นะคะ ยังมี ความปรารถนาคุณอย่างมากนะคะ เขา move on ไม่ได้ เขาตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ คุณเป็นความสุขเป็นความสดใสในชีวิตของเขานะคะ บางท่านบางคนอาจจะอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่เป็นแบบเราสามคนได้นะ เพราะว่าขึ้นพลังงานไพ่สามดาบอะมีไหนละ เมื่อกี้ขึ้นมาเนาะ เขาก็จะตามคุณกลับเข้าไปในความสัมพันธ์นี้เช่นกันนะคะ มาดูไพ่สรุปหน่อยนะคะ จะเป็นยังไง บางคนความสัมพันธ์พัฒนาไม่ได้ เพราะว่าเขาก็อาจจะไม่ได้มีแค่เราเนาะ มาดูนะคะ ไพ่สรุปเป็นอย่างไรคะ คือนกต่อเติมบ้านนะคะทุกคน แล้วก็เสียงดังมาก นกทำคลิปไม่ได้ด้วยนะช่วงนี้ แล้ว เวลาเสียงเงียบนกก็จะรีบทำคลิปให้กับเพื่อนๆนะคะ ไพ่สรุปว่ายังไงนะคะ ในถือเหรียญ2ไม้1ดาบ ไพ่สรุปก็คือ คนคนนี้อยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มีการคิดมีการวางแผนที่จะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณแล้วนะ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ การติดต่อสื่อสารเนาะ คนคนนี้สามารถเป็นความรัก ที่คุณปรารถนาได้นะ ขึ้นไพ่10เหรียญ เขาจะจริงจังมากขึ้น เขาจะทุ่มเทในความรักครั้งนี้มากขึ้นนะคะ นะ เหมือนเขาได้เกิดการคิดการทบทวนแล้วนะคะ นะ เขาจะใส่ใจคุณมากขึ้น รักคุณมากขึ้นอะไรแบบนี้ ชาลีออต นกมองว่าคนคนนี้เขายังจะเข้าหาคุณ ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ เขาจะติดต่อคุณมา แต่ก็ขึ้นอยู่กับ ชาวเมถุนเองนะว่าคุณยังต้องการเขาอยู่ไหมนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะแบบไหนก็ตามนะคะ นกรู้สึกว่า คนคนนี้ ยังไม่สามารถที่จะปล่อยคุณไปได้จริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนโสดกันบ้างนะคะ คนโสดเมถุนเป็นยังไง ความรักคนโสด ขอดูพลังงานความรักของคุณค่ะ อยากมีคนเข้ามา พูดมาคุยนะคะ อยากที่จะ ทำความรู้จักคุณเข้าหาคุณอะไรแบบนี้ แต่ตัวคุณเองนะ เป็นในลักษณะที่แบบคุยได้นะ คุยได้แต่ว่าเหมือนเพิ่งอกหักมาหรือว่า เพิ่งเสียใจอยู่นะคะ แล้วเป็นในช่วงเวลาที่คุณอยากอยู่กับตัวเอง กลับมารักตัวเองนะคะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะไรแบบนั้นนะ คุยได้แต่คุณอาจจะยังไม่ได้คิดถึงการที่จะแบบพัฒนาหรือสานต่อแต่อย่างใดนะคะ ขึ้นไพ่สามดาบด้วยอ่ะ คุณยัง ไม่พร้อมในเรื่องของจิตใจนะคะ มีกำแพงสูงด้วยนะ ใครที่จะเข้ามาไม่ง่ายเลยนะคะสำหรับคนโสดนะ ก็มองว่ามีคนเข้ามาคุยแหละ แต่ว่าคุณยังไม่ได้คิดที่จะแบบ พัฒนาความสัมพันธ์กับใครหรือให้สถานะกับใครนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีคนที่มีพันธะภาระอยู่แล้วนะคะ เข้ามาชอบคุณได้ด้วยนะคะ ด้วยพลังงานของเดวิลคุณมีเสน่ห์มีแรงดึงดูด กับเพศตรงข้ามมากๆนะคะ หรืออาจจะเพศเดียวกันได้ด้วยนะ คุณโฟกัสเรื่องการงานการเงินนะคะ ความมั่นคงในชีวิตของตัวเอง แล้วในช่วงนี้คุณกลับมารักตัวเองแบบ 100% นะคะ นะ อยากทำอะไรก็ทำ คุณอาจจะรู้สึกว่าก็อยู่แบบนี้มันก็โอเคนะ มันก็ไม่ได้แย่นะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากจะอยู่กับตัวเองก็ได้นะคะ ก็เลยยังไม่พร้อมที่จะแบบ มีใครขนาดนั้นนะคะ ก็ต้องระวังในเรื่องของ ความสัมพันธ์ฉาบฉวยด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะ ตัวคุณเองยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจนะคะ หรือว่าอาจจะยังแบบ ยึดติดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คนที่อยู่ในใจหรือว่ายังคิดถึงใครบางคนอยู่นั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้คุณยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครในช่วงนี้นะคะ พลังงานคนโสดเนาะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของชาวราศีเมถุนนะนกก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักนะคะ แล้วก็ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ